ทุกคนอ่ะเคยอยู่คอนโดหรือว่าหอนักศึกษาอะไรเงี้ยที่อยู่ตามมหาลัยอ่ะเพื่อนเราอ่ะกับเราอ่ะไปหาหอใช่ไหมไม่มีหอว่างแล้วมันจะว่างแค่ห้องเดียวแล้วก็คือห้องของเรานั่นเองไม่ชอบห้องนี้ด้วยเพราะว่าความรู้สึกแรกที่เข้าไปในห้องอ่ะมันมืดมันอับแต่ก็ไม่ได้บอกเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอ่ะเป็นคนขี้กลัวผีมากเออแล้วเราก็ไปหาซื้อพวงมาลัยมาไหว้เว้ยแล้ววันนั้นอ่ะเราก็เลยแบบว่าเออเราอ่ะขอมาอาศัยอยู่ในห้องนี้มันน่ากลัวตรงที่แบบว่าคนที่เจออ่ะคือเพื่อนเราเจอบ่อยมากมันอ่ะเห็นคนตามเราตามเราไปทุกที่มันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบว่าเราไม่อยู่ห้องแล้วเพื่อนอ่ะอยู่กันใช่ไหมแล้วเขาก็พาแบบว่าเพื่อนๆแก๊งเพื่อนไปเล่นกันในห้องแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เป็นรูปคนทำท่าอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็ส่งมาให้นี่ดูแล้วนี่ก็ตกใจว่าคืออะไรแล้วทุกคนก็ออกจากห้องเลยณตอนนั้นเรายังไม่ได้เจอใช่ไหมก็ปล่อยผ่านจนมีอยู่ช่วงหนึ่งกลับห้องไปนอนที่ห้องคนเดียวประมาณสี่ห้าโมงใช่ไหมเราก็จะนอนเว้ยสิ่งแรกที่ได้ยินก็คือเสียงขวดน้ำอ่ะปึ้งหล่นลงพื้นนึกว่าพัดลมหรืออะไรก็ไม่ได้อะไรเว้ยมันไม่ได้จบแค่นั้นที่ทำให้เราต้องออกจากหอนี้นะของที่อยู่บนชั้นอ่ะพวกหนังสือหรืออะไรเงี้ยถูกกระชากลงมาหมดเลยนะเหมือนคนปัดพรึบ แล้วเราก็เลยแบบเอาละแต่ยังอยากนอนก็เลยเปิดทีวีแล้วเพิ่มเสียงแต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นทุกคนคือลมที่วางอยู่อะปัดลงปึ้งเราก็แบบโมโหเราก็บอกเออกูจะนอนมันก็เงียบไปประมาณห้าทีมั้งเขาอะก็มากอดจากข้างหลังเขาเอาหน้ามาแนบเราความง่วงเราเลยบอกว่าเราขอนอนได้ไหมแล้วนางก็ไม่ไปจนเราก็แบบว่าถ้าไม่ไปอ่ะจะแช่งขอแช่งให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็อยู่เงี้ยสุดท้ายนางก็เลยไปพอนางไปปุ๊บเราก็เลยลุกออกจากห้องไปเลยแล้วเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าแบบว่าเออมีคนอ่ะเห็นผู้ชายตามเราเรื่อยๆก็เลยต้องออกมาอยู่บ้านแล้วก็เที่ยวรถไปกลับอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเจอผีเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ประมาณนี้นะคุณเฟิร์ส
ไป อี พี สองเจอกันคลิปเรื่องผีที่ทะเล